สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมโอชนะจนอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยไม่ได้พบปะพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับค่อนข้างหลายวันนะครับวันนี้มา พูดคุยกันนะครับก็นำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่มาให้ชมก็มีหลายรายการนะครับซึ่งบางรายการเนี่ยก็จะเป็นรายการเก่า นะครับวันนี้นำมาเปิดแบ่งปันด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่สามารถแบ่งปันได้นะครับ รายการแรกที่ผมนำมาให้ชมนะครับมีพี่หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับครั้งก่อนแต่ก็มีคน นะครับของแล้วนะครับเนื่องจากว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยนะครับลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างนิยมนะครับการที่จะไปได้มาทีละลังเป็นร้อยองค์นะครับเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วนะครับมันเกิดขึ้นยากมาก นะครับส่วนมากก็จะได้มาเพียงย่อยๆทีละ 2-3 องค์นะครับ ส่วนมากเนี่ยจะได้มาเพียงแค่อย่างละองค์เท่านั้นนะครับรายการละองค์เลยก็ว่าได้ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นหล่อฐานภูเขา นะครับ ขององค์หลวงปู่พระมหาศิลา นะครับ หล่อฐานภูเขาเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเอง นะครับเป็นเนื้อชนวนก้นทองแดง นะครับผม ราคาจองแพงมากนะครับ วันนี้เนี่ยผมนำมาแบ่งปันนะครับ มีเพียงแค่องค์เดียวนะครับผม นำมาแบ่งปันที่900นะครับรวมส่ง ราคาจองค่อนข้างแพงนะครับ เหรียญหล่อรูปนี้ รุ่นนี้ นะครับ ปลุกเสกนะครับออกใน วาระเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเอง นะครับปลุกเสกในปี64นะครับเนื้อชนวนนะครับหายาก เป็นเนื้อที่น่าใช้นะครับสำหรับเนื้อชนวน มีเพียงแค่องค์เดียวนะครับสำหรับใคร นะครับท่านใดอยากบูชาก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ทุกองค์เนี่ยจะต้อง run number แล้วก็ต่อโค้ดนะครับ องค์นี้นะครับ run number 361นะครับเป็นเลข3หลัก รายการต่อไปนะครับที่ผมนำมาให้ชม และก็นำมาแบ่งปันนั่นก็คือ เหรียญหล่อนะครับนั่งเมฆเลื่อนยศนั่นเอง เป็นเนื้อชนวนนะครับอยู่ในชุดของกรรมการ สวยมากนะครับในเนื้อชนวน เป็นรูปหลวงปู่นะครับนั่งขัดสมาธิอยู่บน เมฆนะครับซึ่งออกแบบได้สวยงามมาก หลวงปู่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ในอริยบทของท่านเนี่ยเวลานั่งขัดสมาธินะครับเต็มองค์เนี่ยดูเข้มขลังมาก นะครับไม่ว่า จะเป็นเหรียญรุ่นต่างๆนะครับที่มี อริยบทนะครับออกมาออกแบบในอริยบทนั่งขัดสมาธินะครับจะเห็นว่า นะครับลักษณะท่าทางของหลวงปู่นะดู เข้มขลัง อยู่ใต้องค์พระนะครับจะมีเกศา2เส้น นะครับติดอยู่ สร้างน้อยมากนะครับเนี่ยสร้างจำนวนเพียงแค่ ไม่เกิน500องค์ นะครับสำหรับรายการนี้ เปิดแบ่งปันที่ 1,700 บาท นะครับมีเพียงองค์เดียวนะครับเหรียญหล่อนั่งเมฆเลื่อนยศหายากนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเจอ นะครับเป็นรุ่นเดียวกัน นะครับขนาดในเท่ากันในพิมพ์เดียวกันนะครับแต่อีกรายการเนี่ยจะเป็น เนื้อผงนะครับ อันนี้ผมก็มีอยู่นะครับยังมีแบ่งปันอยู่เปิดแบ่งปันที่250 บาทนะครับรายการของเนื้อผง แต่เหรียญหล่อเนี่ยมีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้น นะครับ 1,700 บาทรวมส่งแล้วนะครับหมายเลข317เลขเรียกว่าเลขเดียวกันนะครับผม ต่อโค้ดสอสลาด้านหลังนี่ลงเป็นพระคาถาหัวใจ12ตำนาน นะครับ สำหรับเหรียญหล่อต้องผมจะนำมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับสามารถรับชมได้ ในช่อง YouTube ของโอชนะจนนะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับผมเป็น <coughs> ล็อกเก็ต นะครับเป็นล็อกเก็ตขององค์หลวงปู่มาในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลี่ยม3ห่วง นะครับพิเศษเนี่ยมีรอยจานของหลวงปู่ด้วยด้านหลังเนี่ยมีข้าวก้นบาทมีจีวรมีเกศารวมทั้งสายสิญจน์นะครับอันนี้นี่เปิดแบ่งปันที่900รวมส่งแล้วนะครับ มาคู่กัน นะครับกับเหรียญหันข้างเลื่อนสมณศักดิ์แต่มาในรายการของ รายการเนื้อชนวนแจกทานนะครับเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมมากตอนที่พระออกใหม่ๆเนี่ยเปิดขายกันเนี่ยนะครับราคา900 ถึง 1,000 เลยเพราะว่าเป็นเหรียญแจกทานในพิธีนะครับสำหรับลูกศิษย์ที่ไปร่วมในพิธีเนี่ยก็จะได้แจกเหรียญนี้ นะครับเนื้อชนวนเป็นเนื้อที่รวมมวลสารก็น่าใช้มาก นะครับมีรอยจานของหลวงปู่นะครับเนี่ยทั้งสองรายการนี้มีรอยจานของหลวงปู่ นะครับเปิดองค์ละ900 บาทนะครับผมรวมส่งแล้ว ครับมีอย่างละ1องค์เท่านั้น <coughs> รายการอีกหนึ่งรายการนะครับที่ผมนำมาให้ชมเป็น เหรียญอายุวัฒนมงคล 78 ปี นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกที่ธรรมอุทยาน เขียนเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ในลักษณะนะครับหันหน้าตรง นะครับออกแบบดูคลาสสิกดูเรียบง่ายนะครับผมเหมือนกันกับเหรียญในยุคเก่าๆนะครับด้านหลังนี่เป็น ยันนะครับพญาเสือโคร่งนะครับ ยันพญาเสือโคร่งเนี่ยสำคัญกับหลวงปู่ยังไงเพราะว่าพญาเสือโคร่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิชาของหลวงปู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นวิชาที่สำคัญมากนะครับสำคัญขนาดถึงท่านเนี่ยสักไว้ที่ต้นแขนของท่าน นะครับล้อมรอบด้วยพระคาถาหัวใจพญาเสือโคร่ง นะครับแล้ว การแกะแม่พิมพ์เนี่ยแกะได้สวยมากนะครับเสือนี่ดูเหมือนมีชีวิตเลยน่าเกรงขามมากในลักษณะที่เสือกำลังคำรามอยู่ เลขสวยๆเลยนะครับรันนัมเบอร์858นะครับรุ่นนี้องค์นี้ เป็นเนื้อนวะนะครับในด้านบนมีโค้ดสล โค้ดประจำองค์หลวงปู่ นะครับเนื้อนวะโลหะ นะครับเปิดที่950 บาทรวมส่งนะครับได้เนื้อนวะไปบูชาเลยสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ที่มีความนิยมชมชอบวัตถุมงคลในรายการของเนื้อนวะซึ่งดูมีความเข้มขลังดู นะครับวรรณะเนี่ยดู ดุดันมาก นะครับมีเพียงแค่องค์เดียวเช่นกันนะครับรายการที่ผมนำมาให้ชมนำมาแบ่งปันเนี่ยส่วนมากจะมีเพียงแค่รายการละ1องค์เท่านั้น นะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นเหรียญไตรมาสนะครับเป็นเหรียญกลมไตรมาสออกที่วัดธาตุประทับเป็นพระหลักๆเลยนะครับ เป็นรุ่นที่น่าใช้มาก นะครับปลุกเสกในปี62นะครับออกในปี62ปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ย3 เดือน เนื้อตะกั่ว ด้านบนมีพระคาถาณชารีติ นะครับ ตรงกลางนะครับเป็นลักษณะเหมือนยันม้วนกัน นะครับจะเห็นว่ายันในลักษณะนี้เนี่ยหลวงปู่นิยมจารในวัตถุมงคล นะครับในหลายๆรุ่นของท่านนะครับ ออกในพิธีอายุวัฒนมงคลเช่นกันนะครับ14 ตุลาซึ่งก็คือวันเกิดของท่านนั่นเอง เป็นรายการเนื้อตะกั่ว หน้ากากทองทิพย์ นะครับสวยมากนะครับมีกล่อง พระนี่เหมือนกันกับฟอร์มแชมป์เลยนะครับสวยใน 100% เลย หมายเลข91นะครับ ได้พระยุคต้นของหลวงปู่นะครับปลุกเสก1 ไตรมาสนี่ไม่ธรรมดานะครับผม อันนี้เปิดแบ่งปันที่ 2,000 ถ้วน นะครับมีเพียงองค์เดียว นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยสร้างน้อยมากนะครับเท่าที่เจอเนี่ยมีเฉพาะเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อตะกั่ว นะครับตะกั่วเนี่ยจะเป็นตะกั่วหน้ากากทองทิพย์แบบนี้นะครับผม รายการอื่นเนี่ยยังไม่เคยเจอนะครับ จำนวนการจัดสร้างน่าจะอยู่เพียงแค่หลักพัน ไม่ถึงหลักพันกลางๆนะครับน่าจะประมาณ 2-3,000 องค์เท่านั้น รายการนะครับต่อไปที่ผมจะนำมาให้ชม นะครับนำมาแบ่งปันด้วย นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ ราชันทรัพย์นะครับปลุกเสกที่ พระธาตุหมื่นหิน นะครับเนื้อกระไหลทอง นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับผมเนี่ย และรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับสวยงามแล้วก็สมจริงมากนะครับ ออกแบบได้สวยงาม นะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนะครับหนึ่งหัวหน้าของท้าว จตุโลกบาลนะครับเป็น เทพที่มีความมั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติมากนะครับเป็นเจ้าของทรัพย์เลย นะครับขึ้นชื่อเรื่องนะครับปราบ พูดผีปีศาจนะครับเป็นเจ้าของพูดผีปีศาจทั้งหลาย นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับมีความเชื่อกันว่าถ้าบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะครับจะนะครับอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ต่างๆนะครับเจริญในหน้าที่การงานมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินสมบัติ พระสถาน นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับเปิดแบ่งปันที่550 บาท นะครับรูปหล่อ ราคาเบามากนะครับผมปกติถ้าเป็น เนื้อทองแดงนะครับก็ราคาก็ต้องมี500นะครับอันนี้นี่ผมได้มาราคาไม่แพงนะครับนำมาแบ่งปันให้ สมาชิกนะครับราคา500 บาทเช่นกัน ต่อไปเป็นวัตถุมงคลนะครับเหรียญเล็ก หน้าใหญ่ นะครับ มีมา2องค์นะครับองค์นี้เป็นอัปปะก้าลงยาแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ สวยงามมากเหมือนเนื้อเงินเลยอันนี้นี่เปิดแบ่งปันที่500 บาทรวมส่ง อีกองค์เนี่ยเป็นเนื้อปัดทองนะครับ เหมือนกันกับเนื้อสองกษัตริย์นะครับอันนี้นี่400รวมส่ง นะครับเลข69ด้วยเลข2หลัก